สวัสดีครับชาว Seven Knights ทุกคนครับกลับพบกับผมแอดแมนนะครับเป็นสีตะควานั่นเองนะในคลิปนี้นะครับเราจะไปลงถ้ำมังกรใหม่กันนะก็เป็นถ้ำมังกร ในส่วนของเครื่องประดับนะครับก็เป็นบอสปาร์คคานนะก็บอสปาร์คคานนะครับเดี๋ยวจะไปลงชั้นที่ 7 กันนะว่าใช้ทีมยังไงบ้างเขาแนะนำเป็นทากะนะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่าทากะมันก็ค่อนข้างลำบากอยู่นะมันอาจจะยืนยากนิดนึงนะเพราะว่าบอสเนี่ยตีค่อนข้างแรงแล้วก็มี skill ระเบิดสถานะนะครับทำให้จุกตายได้นะ ก็เลยมองว่า ไม่เป็นไรงั้นเราเอาเซอินนี่แหละเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องย้ายของไปมาด้วยนะครับใช้เซอินไปเลยนะ ก็ตัว damage นะครับเป็นเซอินนะครับ2 จุดอ่อนนะครับ 2 ตอบโต้นะ
ฉันจะแสดงให้เห็นถึงพลังของปีศาจเอง
แหวนเป็น critical damage แล้วก็เดี๋ยวใครมีตี2ครั้งก็ เอามาใช้แบบนี้ได้นะครับจะได้แรงขึ้นนั่นเองนะครับ gem เป็นต้านสะท้อนนะครับ1เม็ดนะครับความเสียหาย critical ความเสียหายจุดอ่อน 40% นะครับแล้วก็ลด cooldown 12% ชั้น 7 ของทุกบอสนะครับต้องค่อนข้างของแน่นพอสมควรนะครับไม่งั้นไม่ไหวจริงๆนะ เพราะว่าบอสตีแรงมากด้วยนะครับ skill เป็น skill damage 1เป้า5เป้านะครับแล้วก็ลด cooldown 10% นะครับแล้วก็เพิ่มพลังโจมตี 20% นะ limit break แน่นอนว่าเพิ่ม damage 2ช่องแล้วก็ตีธาตุมืดนั่นเองนะครับโอเค ตัว buff นะครับมีเรเชลนะครับตัวหลักเป็น buff ของเรานะครับ2เร็ว2เลือดนะแล้วก็แหวนหลบนะครับ gem เป็น เพิ่มบล็อกนะครับบล็อกลดบล็อก damage แล้วก็เล่น Gate Awake นั่นเองนะครับ limit break ถ้าใครมีปาสเยอะก็สามารถเปลี่ยนเป็นลด damage ธาตุมืดได้นะครับ เอมิเลียนะครับเอามาใส่ <laughs> ลืมใส่ของ เอมิเลียนะครับสามารถเอามาใส่เป็นตัวกันสถานะแบบครอบคลุมได้นะครับเนื่องจากว่าแต่ละชั้นเนี่ยมีสถานะไม่เหมือนกันถ้าใส่เอมิเลียเนี่ยมันตัวเดียวจบไงไม่ต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับก็แบบนี้จะสะดวกกว่านะครับเดี๋ยวใส่เป็นแหวน หลบนะครับ ลืมไปว่าเมื่อกี้ไปตีอูมามา <laughs> นะครับโอเคใส่เป็น2เร็วนะครับ2เลือดนะครับแล้วก็แหวนหลบนะแล้วก็ gem เป็นเหมือนกันนะครับบล็อกกับลดบล็อก damage แล้วก็เล่น Gate Awake นะครับ limit break ผมไม่ได้ปรับอะไรนะครับอันนี้เป็นของ arena ลูกไฟถ้าเกิดมีเพิ่มพลังป้องกันก็ใช้เพิ่มพลังป้องกันได้นะครับ โอเค ไอตัวหนึ่งนะครับเอสปาดาตัวนี้มันเป็นตัว buff ถึกสำหรับโหมดนี้นะครับ
กูก็อยากได้รับการช่วยให้พ้นทุกข์เหมือน
เอสปาดาเป็นตัวที่รีเมคมาใหม่นะครับเชี่ยวชาญในโหมดของถ้ำมังกรประดับมากกว่านะครับแต่ว่าไม่เป็นไรอยู่นี่ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันเราต้องการแค่ ลดความเสียหายเวท 55% นะครับตรงนี้นะครับให้กับทีมเรานั่นเองนะครับนอกนั้นก็ ไม่จำเป็นไม่ได้ใช้อะไรนะครับเอามายืนเฉยๆนะ โอเค ฮายองก็เช่นเดียวกันนะครับแน่นอนว่าเป้าหมายหลักคือผมเอามาเอา
ฉันจะจุดโคมแห่งชัยชนะเอง
buff ถึกนะครับเพราะว่าบอสตีค่อนข้างหนักนะเอา buff ถึกนะครับแล้วก็ สามารถล้างสถานะได้นะครับในยามฉุกเฉินนะ รวมถึง buff เพิ่ม damage ให้เราได้ด้วยนะครับ แต่เป็น2เร็วนะครับ2เลือดนะครับแล้วก็แหวนหลบเช่นเดียวกันนะครับ gem ก็คล้ายกันนะครับเป็น เล่น Gate Awake 1เม็ดนะครับเพิ่มบล็อก1เม็ดแล้วก็อีกอันหนึ่งอาจจะเป็น ลด block damage ก็ได้แต่ว่าที่ผมใส่ต้าน cooldown เพราะว่าผมเอาไปใช้ลงในปีกแห่งพายุมาด้วยนะครับก็เลยใช้แบบนี้นะฮะโอเค สัตว์เลี้ยงเป็นโยรังนะครับสำคัญมากนะเป็นตัวลด cooldown ถ้าไม่มีสามารถใช้เคลแทนได้นะครับ แต่ว่าก็จะเสีย damage ลงไปหน่อยหนึ่งนั่นเองนะโอเค passive นะครับ bug อีกแล้วออกเข้าใหม่นะครับ passive เครื่องประดับนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับมีลดโต้นะครับ มีอันนี้ก็ลดโต้นะครับลด critical นะ ลดพลังป้องกันนะครับแล้วก็เพิ่ม cri นะครับ อย่างนี้ตามนี้นะครับอันนี้ลดเพิ่ม damage ธาตุมืดนะ ลดพลังโจมตีปกตินะครับเพิ่มความเสียหายนะครับ นี่ก็เพิ่มพลังโจมตีแล้วก็อันนี้ผมลดโต้นะครับ 20% นะ เพิ่มพลังโจมตีธาตุไฟนั่นเองนะครับโอเค ไปลุยกันเลยนะครับเดี๋ยวผมขอตั้ง lead ก่อนนะครับ
ฉันจะแสดง
วิธีสู้ไม่มีอะไรมากนะครับ ฟันอย่างเดียวใกล้ตายก็หิวนะครับตัวนี้ เน้นอึดนะครับ มาถึงก็เปิดตามสูตร PVE ทั่วไปเลยนะ
ฉันจะเผา
อาจจะต้องรีบแปลงร่างเซอินนิดนึงนะครับเพื่อที่เราจะได้ใช้ดูดเลือดได้นะ
อย่างที่ขวางฉัน
เดี๋ยววอยไม่พอนะครับ บอสจะมี2สถานะนะแต่ว่าเรามีเอมิเลียนะครับก็เลยชิวๆไปเลยนะ เสียงมันจะ bug ๆหน่อยนะวันนี้รู้สึกว่า patch ใหม่นี่มันแปลกๆ
ต้องจำ
แล้วก็เซอินร่างแรกมันฟัน2ฮิตนะรู้สึกมันปรับใหม่มานะครับโหดขึ้นนิดนึง แต่ในร่างแปลงร่างแล้วก็เหมือนเดิมนะ
จงดูซะ
โอเคเดี๋ยวใช้เรเชลนะครับทำให้อีกฝ่ายโดนแรงขึ้นแล้วก็เล่นแกนเวกเราทั้งทีมนะ จะแปลงร่างละ
ถึงเวลาแล้ว ที่ต้องติดอยู่กับเงาแห่งปีศาจ
โอเค ก็นวดไปเรื่อยๆฮะตัวนี้ไม่มีอะไรมากนะครับที่สำคัญคือต้านสะท้อนนั่นเองนะ เสียงหาย บอสไม่มีเสียง
ขอฟังชัดกว่านี้หน่อย
แล้วก็ตอน late game ถ้าเกิดเราฆ่าช้านะครับบอสการสถานะเราจะหมดนะ ถ้าการสถานะหมดเนี่ยอาจจะต้องเล่นลำบากนิดนึงนะครับคอยใช้ฮายองช่วยแก้นะ
ขอฟังชัดกว่านี้หน่อย เสียงกรีดร้องของพวกเธอน่ะ
ถ้าใช้ทากะแรงกว่านี้เยอะนะครับรู้สึกว่านะเพราะว่านี้ damage หายไป 50% เลยนะ แต่ผมว่ามันเสียเวลาเปลี่ยน ต้องเปลี่ยนของเยอะแล้วก็คือตอนแรกที่ผมลองลงอ่ะผมยืนไม่ไหวนะครับแต่ว่าทีมยังไม่ได้ฟอร์มได้ดีขนาดนี้นะ ถ้ามายืนทีมนี้น่าจะยืนได้นะครับ
จงมอบ
เนี่ยขนาดเรเชลไม่ได้
ที่แก่พวกเรา
ราเชลใส่ของป้องกันเต็มตัวนะยังครึ่งหลอดแล้ว
<laughs>
โอเค ค่อยๆนวดไปนะครับตัวนี้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะ
ขอฟังชัดกว่านี้หน่อย เสียงกรีดร้องของพวกเธอน่ะ
ตัวนี้ผมมองว่าสามารถเปิด auto farm ได้ด้วยนะสำหรับตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันใช้ skill ไม่เยอะนะเรากด skill ไม่เยอะนะครับ
ขอฟังชัดกว่านี้หน่อย
เลเชลเนี่ยจริงๆปล่อยตายก็ได้นะเพราะว่ามี2ชีวิต buff ฮายองมันหมดเร็วนะจริงๆพอ buff ไม่ต้อง buff ก็ได้มั้ง เตมันออกไปจิ้มทีหนึ่งมันหายหมดไง buff <laughs>
จงมอบพลังให้แก่พวกเรา มีช่องโหว่
แย่แล้วน่าจะตายจริงแล้วล่ะเลเชล ตายปะโอ้บอลไม่มีเสียงอ่ะเหวอเลยอะไรวะ โอเคเลเชลตายนะครับช่างมัน จริงๆก็ไม่ควรปล่อยตายนะแต่ผมแบบขี้เกียจฮิวไง ปล่อยตายไปก่อนแล้วกันนะครับ ตอนแรกอ่ะผมไม่ได้ใช้ฮายองนะ ผมใช้เป็น อะไรนะผมใช้ลีน่าฮะลีน่ามัน buff พลังโจมตีได้นะมัน buff แรงกว่าแล้วก็ไม่ใช่แรงกว่านี่ buff เบากว่าแต่ว่ามันอยู่นานกว่านะ10 ครั้งนะครับ โอเค ครึ่งหลอดแล้ว
ขอฟังชัดกว่านี้หน่อย เสียงกรีดร้องของพวกเธอน่ะ
ใช้เวลางมทีมพอสมควรนะตอนแรกพยายามจัดแบบ damage แรงๆไปนะปรากฏว่ายืนไม่ไหวนะครับ ก็ต้องกลับมาเล่นแบบว่าอึดๆดีกว่านะ damage ไม่ต้องเยอะมากนะครับแต่ว่าเน้นยืนได้นะครับ
การปลอบประโลมแห่งแสง
ก็ใช้เวลาตีประมาณหลายอยู่อะ
เพื่อทุกคน
7-8 นาทีอยู่อะ
มีช่องโหว่ มีช่องโหว่
บอสมันจะ skill cooldown ค่อนข้างเร็วนะทุกชั้นเลยทุกด่านเลย
ขอฟังชัดกว่านี้
อาศัยเด้ง stack เอานะแรงนะครับ โอเคใกล้ละนิดนึง
ขอฟังชัดกว่านี้หน่อย เสียงกรีดร้องของพวกเธอนะ
อีก28ล้าน มา1ใน3แล้วเอ้ย2ใน3แล้ว โอ้โหบอสแม่งเหงามากเลยเสียง ตอนแรกลงยังมีอยู่เลยนะ
จงมอบพลังให้แก่พวกเรา
จ้ามอบพลังมานะครับ แล้วบอสก็ออก skill แล้วเราก็โต้หายไป2ทีนะจ๊ะ เลเทลจะตายแล้วครึ่งหลอดเดี๋ยวต้องคอยระวังหน่อยนะตรงนี้จะพลาดนะครับ
ขอฟังชัดกว่านี้หน่อย เสียงกรีดร้องของพวกเธอนะ
กูดาวทันไหมเอ่ยโอเค น่าจะยังไม่ตายหรอกไหวอยู่แล้วได้อีกสักที2ทีนะ เดี๋ยวเราค่อยฮิวทีเดียวนะครับ <laughs> เสี่ยงอีกแล้ว
ขอฟังชัดกว่านี้หน่อย
หิว damage ไง
เสียงกรีดร้องของพวกเธอนะ
จะตายอยู่แล้วนะ ถ้าเราใช้ โยรังเนี่ยสัตว์เลี้ยงโยรังเนี่ย cooldown ลด cooldown 20 วิเนี่ยมันทำให้ซีเรา skill cooldown ไวมากนะ พอเราใช้ skill ไปปุ๊บแล้วเราอีกฝ่าย
ขอฟังชัดกว่านี้หน่อย
รอบอส skill เสร็จปุ๊บ cooldown แล้วก็เสร็จพอดีอะ
เสียงกรีดร้องของพวก
15 วิ นะครับก็ไม่ยากเท่าไหร่ด่านนี้นะครับ เน้นของอึดๆหน่อยนะครับต้องอึดหน่อยแล้วก็ต้องแรงหน่อยนะชั้น7นะครับ ชั้น1ถึง5ไม่ยากนะมีเริ่มมาอืดๆตอนชั้น6นะครับ แล้วก็จะยากตรงชั้น7นะครับ ต้องของแน่นนิดนึง
เสียงกรีดร้องของพวกเธอนะ
บอสแต่ละชั้นนี่จะมี skill แตกต่างกันออกไปนะบางชั้นก็มีเลือดไหลบางชั้นก็มีพิษมี stun มีไฟฟ้ามีอะไรก็ไม่รู้ <laughs> อยู่เยอะไปหมดเลยนะครับก็ วิธีง่ายที่สุดก็คือใส่เอมิเลียมานี่แหละนะครับจบนะฮะทีเดียว ไม่ต้องไปปวดหัวมากมายนะครับ
การปลอบประโลมแห่งแสง เพื่อทุกคน
เฮ้ฮิวนิดนึงกันพลาดนะครับเหลือนิดนึงแล้วจะตายละ โอเคทีนี้น่าจะตายอ้าวแย่งออก skill ผมลองกวาดล้างชั้น7 <laughs> ชั้น7เนี่ยผมกวาดล้างไป3ครั้งนะ มันมีโอกาสได้ประดับบอยชิลนะครับแล้วก็ประดับอิซาเบลล่ากับเกลิดัสด้วยนะแต่ว่า <laughs> ผมกวาดล้างไป3ทีได้ประดับเก่าหมดเลย3อัน ชักลังเลแล้วว่าเนี่ยเราควรฟาร์มหรือเปล่าวะ <laughs> ตอนแรกก็ดีใจนะเห็นมันจะหาประดับใหม่ได้ใช่ไหม อันนี้เริ่มคิดแล้วนะครับทีละ7กุญแจ แล้วก็ตีทีละ7นาที8นาที ตั้ง auto ไม่รู้จะไหวหรือเปล่าด้วยซ้ำนะครับ ก็เริ่มจะคิดหนักแล้วเหมือนกันว่าจะฟาร์มไหวหรือเปล่านะ ก็คงเป็นกวาดล้างวันละ3ครั้งพอนะ <laughs> คงไม่ต้องอะไรมากนะ ไหนเปิดสิกรึ้ง นี่ไง โอ้โห4ดาวด้วยประดับอย่างกากแหวนหลบใช่ไหมเนี่ย <laughs> แหวนว่องไวเก่า ชื่อแหวนว่องไวด้วย โอเคฮะ ก็บอสปาสคานนะครับ จอมมารแห่งการทำลายนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ก็คือเน้นอึดๆนะครับ damage เนี่ยเหลือเฟืออยู่แล้ว หรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่าทีมอึดพอนะครับ ก็สามารถใส่ตัวเพิ่ม damage เข้ามาได้นะครับ แต่แบบนี้ผมว่าก็เอาชัวร์ดีก็ดีนะ ชัวร์แบบนี้ก็ดีนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ มากวาดล้างได้วันละ3ครั้งนะครับ โอเค แล้วก็แถมนิดนึงนะครับ บอสลับเนี่ยจริงๆแล้วมันคือบอส3ตัวนี้แหละนะครับ แต่ว่าจะ drop ของได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ สมมุติเราตีไปเนี่ยตอนแรกอ่ะผมลงเลเวล1ปุ๊บแล้วผมเจอเลย ผมก็เลยไปตีนะครับ แล้วมันก็ให้ของมา 200% ของไอ้เลเวล1อ่ะ มันโคตรกากเลย <laughs> โอเคฮะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ เป็นบอสตัวต่อไปเดี๋ยวค่อยว่ากันนะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ